ยังยังมีพี่น้องประชาชนมีพรรคพวกเพื่อนฝูงเราอีกหลายคนครับที่กำลังประสบปัญหาเรื่องนี้อยู่แต่ตอนนี้ไม่ได้มีโอกาสไปพึ่งพาอาศัยอะไรเลยหนึ่งอาย สองกลัวสังคมรังเกียจ
ใช่ครับ ครับ
นะครับสามไม่รู้จะไปไหนไม่รู้จะเริ่มต้นยังไงพี่จะแนะนำเขาว่ายังไง
เขา อย่าไปปิดกั้นตัวเองเลยครับอย่าไปปิดทางเลือกตัวเองหรือว่าอย่าไปเชื่อ อย่าไปเชื่อ อย่าไปเชื่อที่ว่าในสิ่งที่ที่ไม่ถูกต้องนะครับ มันมีทางเลือก ในสมุนไพรของเราเนี่ยครับมันก็เป็นเป็นทางเลือกอีกทางเลือกหนึ่ง
ครับ
ครับที่จะช่วย รักษาในระดับหนึ่งซึ่งผมก็มีความหวังว่า ต้องแข็งแรงขึ้น อาจจะตรวจปริมาณเชื้อไวรัสในร่างกายอาจจะน้อยลง
ครับ
ครับผมมีความหวังอย่างนี้เพราะสภาพภายนอกของผมเนี่ยตอนนี้ที่ผมสังเกตตัวเอง แข็งแรงขึ้นโรคประจำตัวก็หายอย่างโรคภูมิแพ้งูสวัสด์ พวกที่เป็นส่วนเกินของร่างกายเป็นซีสต์เป็นหูดอะไรก็หายหมดครับ
ของพี่เนี่ยเหรอ
ของผมเนี่ยที่เป็นชุมนุมที่ว่าตรงไหนเป็นศูนย์รวมมาที่ที่ว่าตรงไหนที่ผมอ่อนแอเนี่ยจะมีเชื้อราพวกเชื้อ
ศูนย์รวม พี่ก็จะสังเกตนะว่าพี่เป็นอะไรบ้างอะไรบ้างรู้สึกว่าพี่ศึกษาเรื่องนี้เยอะเนาะ
ก็ก็คือผม ที่ว่ายืดอายุมาด้วยยาต้านมาห้าปีก็ต้องต้องศึกษาครับ
ต้องอยู่ละอยู่ได้ตั้งห้าปีแล้ว
ครับ บางครั้ง บางทีให้ผลวิเคราะห์
ครับ
ตัวเลือดผมผมอ่านภาษาอังกฤษไม่ออกอ่ะ บางทีผลการวิเคราะห์ว่า ดับเบิลยู บี ซี White Blood Cell จำนวนเม็ดเลือดขาวนะครับ
อ่า โอ้ยอย่างกับชกมวยเลยนะ บี บี ซี
ผมว่าเอ๊ะจะให้หมอให้ผมขึ้นชกมวยหรือเปล่า <laughs> สถาบัน ดับเบิลยู บี ซี ผม แล้วก็ อีกตัวนึงก็คือที่สำคัญสำหรับต่อสู้กับโรคเอดส์ก็คือ เอ บี เอส ซี ดี สี่ เขาเขียนมาอย่างเงี้ยฮะ
ซี ดี โฟร์
ซี ดี โฟร์ ครับ เอ บี เอส นี่
ค่าของภูมิต้านทานของร่างกาย
ครับผม ผมเพิ่งทราบตอนตอนที่ว่าผมมาเริ่มศึกษาตอนที่ผม มันมัน มาศึกษาตอนที่ผม ดื่มใช่ใช่
เหรอ อ่ะเมื่อก่อนนี้ไม่เคยได้สนใจ
ก็แม้แต่ หน้าผมในหมอยังไม่เคยมองหน้ามั้ง เพราะเขาไม่สนใจหรอกเพราะว่าโรคนี้มัน มันอย่างว่าครับคุณคำรณโรคนี้มันไม่มีหวังครับที่ว่าจะรักษา แล้วมันจะหายไม่หายครับ
เคยเคยเคยนั่งคุยกันคุณผู้ชมครับ ก่อนที่เราคุยคุยคุยกันแบบสนุกสนุกเนาะ ในขณะที่เราเรา ถ่ายทำหลายเคสถ่ายของคุณกรณิตไปด้วยถ่ายของคุณ <laughs> ไพบูลย์ไปด้วยสองคนก็บอกว่าเออคนที่เป็นสะเก็ดเงินก็บอกว่าวันนี้เขา เป็นเอดดีกว่าคนที่เป็นเอดก็บอกว่าพูดฉันเป็นสะเก็ดเงินดีกว่า <laughs> แลกกันความรู้สึกของแต่ละคนคือเป็นทุกข์ทรมานทุกโรคที่เป็น
เป็นตัวของตัวเองดีกว่าก็เป็นเป็นแล้วให้รีบรักษาผมคิดว่าเป็นรักษาแต่เนิ่นๆน่าเป็นดีที่สุดครับไม่ต้องไปปิดกั้นความคิดของตัวเองไม่ต้องไปอาย
ครับ น่าจะดีที่สุด
ความอายเป็นบ่อกเกิดแห่งความตายไม่ต้อง ไม่ใช่เรื่องที่ว่าน่าอายถ้าเราป่วยเราก็ต้องรักษาครับ
ครับ
ทุกโรค
ไม่มีใครคิดว่าอยากจะเป็นเนาะ
ไม่มีใครคิดว่าอยากจะเป็นทุกโรคครับคือ ใจชายเนี่ยสามารถบำบัดได้ หลายโรคครับตามเคสที่ว่าตลาด รายการตลาดนัดสุขภาพได้ออกไป
ครับ
ครับผมก็รอดตายมากับกับเคสต่างๆครับ ที่ชมรายการที่ดู
พี่ก็ได้ดูทีวีเหมือนกัน
ดูครับผมผมได้ดู
นะฮะ
ในใน
ส่วนหนึ่งผมถามพี่นิดหนึ่งวันนี้ทำไมถึงกล้าเปิดตัวเองว่าเราเป็นเอดส์หรือเป็น hiv
เออในความรู้สึกผม
ซึ่งต้องบอกว่ามันมันมันไม่ใช่เรื่องธรรมดา
ผม อยากจะบอกบุญน่ะอยากจะบอกเพื่อนๆครับที่ติดเชื้อมันมี
ครับ
มันมีหลายอาการอาการแรกๆก็คือยังยังไม่ออกอาการนะครับเป็นระยะที่ว่า เป็นภาวะที่
ฝัง
ติดติดเชื้อเป็นเลือดบวกอย่างเงี้ยรีบดื่มใจชัย
ครับ
ก็มันจะทำให้ร่างกายกระตุ้นภูมิต้านทานขึ้นมาแข็งแรงปกติ
ครับ
หรือคนที่ป่วยอยู่ก็ต้องดูด้วยว่าเราเป็นเป็นโรคแทรกซ้อนอะไรเกี่ยวกับปอดเกี่ยวกับไตอะไรเงี้ยต้องศึกษาแล้วก็ มาถามคนที่รู้ก็คือ
อยากจะบอกบุญ
อยากจะบอกบุญ
ไม่อายเหรอ
ก็ไม่อายนะครับคือผมต้องการช่วยช่วยเหลือคนให้เขามีสุขภาพดีเหมือนผม คนที่ป่วยตามสถิติคนที่เป็นโรคเอดส์หนึ่งล้านกว่าคน
ครับ
อยากให้เขามีสุขภาพดีเขาจะได้ทำงานได้
ถ้าเกิดวันนี้ สิ่งที่พี่กำลังทำอยู่ หลายๆท่านทำอยู่ในการที่เรามีโอกาสได้สัมภาษณ์พี่เปิดตัว มันสามารถช่วยให้คนที่เขาประสบปัญหา ได้สักคนสองคนในความรู้สึกพี่จะเป็นไง
ผมตุ
เอาแค่คนสองคนพี่บอกเป็นล้านเลยนะคนที่มีปัญหาเรื่องนี้
ผมว่าภูมิใจมากเพราะทุกวันนี้ผมผมก็ได้เผยแพร่แล้วก็ช่วยเหลือสามสิบกว่าคนที่ผมดูแล ตามที่ศูนย์ศรีราชามอบหมายให้ผม
ครับผม
สามสิบกว่าคน บางครั้งโรคที่ใหม่ๆเนี่ย ไม่มียาฆ่าเชื้อแต่ผมสามารถที่จะรักษาด้วยตัวนี้เขาฟื้นขึ้นมาได้ วันนี้เขาไม่สามารถที่จะมาดูรายการได้เพราะว่า เขาต้องทำงานทดแทนในช่วงที่เขาป่วยอยู่ครับ
จะอย่าไปพูดว่ารักษาเลยนะพวกเราไม่ใช่หมอนะเอาไปแนะนำเขา
ครับ ไปแนะนำไปดูแลอะไร
ไปแนะนำเขาไปดูแลไปให้กำลังใจเขา
ครับผม
เป็นเรื่องสำคัญนะครับแล้ววันนี้เอ่อได้มีโอกาสช่วยคนที่ต้องบอกว่าที่ตัวเองไปแนะนำเนี่ย เป็นโรคอะไรบ้างกลุ่มของโรคอะไร
กลุ่มของโรค เบาหวานอันดับหนึ่งนะที่ผม
เบาหวานที่ใดคน
ในครับไวรัสตับอักเสบบี
ครับ
ครับก็มี ก็มี hiv
ครับ
ก็เริ่มเริ่มโทรครับ
hiv มีแน่นอนเพราะเราเป็นต้นแบบ hiv อ่ะ
ครับเขาก็มีความกล้าที่จะรักษากล้าเปิดตัว
ครับผมครับ
ก็ผมก็บอกเขาว่าเออเธอรอดตายแล้วแหละ
อือฮึ
ผมไพบูลย์ แข็งแรงอยู่
ครับผม เป็นเพื่อนกันนะเป็นพี่น้องกันนะ
เป็นเพื่อนกันครับก็ชื่นชมเขาครับที่เขามีความรับผิดชอบต่อตนเองที่จะรักษากับเรา
ครับ
ครับผม
แล้วกลุ่มของโรคอื่นมีไหม
โรคอื่น คือผมพูดได้ไหม
หลายโรคพูดได้
โรคชิกุนคุนย่าครับโรคที่เป็น ยุงลายเป็นพาหะ
ยุงลายจากป่ายางเลยนะที่คุณย่าอยู่ทางใต้แรงมาก
ครับก็ระบาดมาถึงถึงระยองในหมู่บ้านของผมเพราะมีสวนยางพาราเหมือนกัน
ครับ
ก็ระบาดก็ผมผมก็ช่วยมาสองสามราย นะครับที่ฟื้นเขาดีขึ้นครับแต่ต้องกินต่อเนื่องมันเป็นไวรัสในกระแสเลือด
เขาดีขึ้นไหม ครับ ครับ
ครับ ก็ดีใจภูมิใจครับที่ว่าคนใกล้ตายอย่างผม ได้มีโอกาสดูแลคนป่วยสามสิบกว่าชีวิต
ให้มีการให้ชีวิตคนอื่น
ครับ
สามสิบกว่าชีวิตที่ตอนนี้ดูแลอยู่
สามสิบ ครับ อาการดีขึ้น
มีความสุขไหมพี่
ก็มีความสุขครับก็ ก็เหมือนชีวิตผมก็ดูแลสวนยางทำการเกษตร ก็ชีวิตเปลี่ยนไปฮะ ก็จะเริ่มเป็นหนี้แล้วครับ
ทำไม
เพราะว่าจะต้องใช้ผลิตภัณฑ์ เกี่ยวกับ ทางด้านการเกษตร
เกษตร อ๋อพอกำลังกายดีขึ้นก็อยากจะทำพัฒนาให้มันดีขึ้นกว่าเดิม
ครับ ก็เชื่อมั่นในบริษัทรักไทยก็คิดว่าจะใช้ผลิตภัณฑ์ทางทางด้านการเกษตรของบริษัทรักไทย
ใช่ของเราก็มีด้วย
ครับ
อันนี้ก็ต้องศึกษาเนาะเอาให้ชัดเจนอย่าไปมั่นอกมั่นใจกับมันร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับผม ก็คน
ต้องศึกษาว่าให้มันเราเป็นปัญหาอะไร
ก็คนเจ้าของสวนยังรักษาหายได้นับภาษาอะไรกับต้นไม้
<laughs> สวนไม่หายนี่ให้มันรู้ไปเจ้าของสวนยังดูมาแล้วนะครับนี่ก็คือความรู้สึกอีกความรู้สึกหนึ่งครับคุณผู้ชมครับที่ต้องบอกว่าเป็นความรู้สึกที่ยิ่งใหญ่มากสำหรับผู้ชายคนหนึ่งที่กล้าออกมาพูดกล้าออกมาเปิดตัวกล้าออกมาเผยแผ่เรื่องราวของเขาในขณะที่เป็นโรค ที่สังคมไม่ยอมรับ นะครับนั่นก็คือ hiv หรือเอดส์นะครับวันนี้ทางรายการตลาดนัดสุขภาพของเราต้องขอขอบคุณมากๆและมากๆแทนพี่น้องประชาชนที่ประสบปัญหาเรื่องเดียวกันและโรคอื่นๆที่ได้กำลังใจจากผู้ชายคนนี้นะครับพี่ไพบูลย์ครับสวัสดีครับ ครับคุณผู้ชมครับแล้วเราจะกลับมาพบกับเรื่องราวแบบนี้อีกในครั้งต่อไปดูซิว่าเราจะมีเคสของประสบการณ์คนที่มีปัญหาเรื่องสุขภาพด้านใดบ้างกับรายการตลาดนัดสุขภาพวันนี้เราสองคนลาไปก่อนกลับมาพบกันใหม่ในครั้งต่อไปครับสวัสดีครับ